สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ โดยเฉพาะไพ่หมอเนาะจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ขอให้คุณรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณตรงนี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้หมอสักนิดหนึ่งนะคะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ หัวข้อวันนี้นะคะ เราอยากจะบอกตัวเองว่าควรเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วนะคะ หรือให้กำลังใจตัวเองไม่ว่าจะผ่านชีวิตอ่าเขาเรียกอะไร ความทุกข์ใจความเสียใจมาขนาดไหนวันนี้เราต้องรักตัวเองเนาะหัวข้อก็คือฉันเคยผ่านความเจ็บปวดนะคะทรมานมาเนาะ มานานมากพอแล้วนะคะวันนี้ขอเป็นคนใหม่สักทีนะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยตัวเราเองนะคะเนาะอธิษฐานจิตทำสมาธิให้ดีนะคะดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามานะคะอธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองแล้วขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะวันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรคนที่เข้ามาเห็นในคลิปนี้เป็นพลังงานด้านบวกของตัวคุณเองนะคะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะตอนนี้เนาะเราต้องเปลี่ยนและปรับปรุงตัวเองใหม่เพื่อเป็นคนใหม่สักทีนะคะเพราะเราผ่านอะไรแย่ๆมาเยอะแล้วนะคะเรามาดูกันเลยนะอธิษฐานจิตทำสมาธิเรียบร้อยหมอขออนุญาตนะคะดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามาอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะ อ่าอธิษฐานจิตทำสมาธิแล้วหมอขออนุญาตจับไพ่นะคะดึงดูดพลังงานเข้ามาเลยเรามาดูกันเลยนะคะวันนี้ไพ่เล่าเรื่องเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้างชีวิตคุณผ่านความเจ็บปวดทรมานมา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 กและนานพอแล้วนะคะวันนี้ขอเป็นคนใหม่สักทีเรามาดูกันเลยนะคะอืม ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะชัดเจนนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะ มันอาจจะเป็นการที่เราอยู่ที่เดิมๆอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการทำงานไม่ว่าการมีชีวิตคู่เนี่ยคุณจะหนักไปในเรื่องการมีชีวิตคู่การใช้ความสัมพันธ์กับใครคนหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่ามันไปกันไม่ได้เหมือนมันไปไม่รอดแล้วเหมือนชีวิตมันดิ่งลงเหวก็ได้สิ่งที่หมอบอกมันเหนื่อยมันท้อทรมานมีคู่เหมือนไม่มีลักษณะประมาณนี้เหมือนคุณต้องดูแล support ตัวเองทุกอย่างแทนที่มีคู่มีชีวิตแล้วชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่สุดท้ายมันไม่ใช่ค่ะมันกลับดิ่งลงแล้วมันแย่ลงกว่าเดิมแล้วเราต้องมีภาระเพิ่มเพราะคนคนนี้เราทนความลำบากได้แต่เราทนการที่เขาไม่ดูแลเอาใจใส่หรือการเห็นแก่ตัวไม่ได้นะไพ่วันนี้สิ่งที่หมอบอกย้ำเตือนตัวเองนิดนึงค่ะบางทีอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรให้ตัวเองได้มีความชัดเจนมากขึ้นหรือว่าเราเหนื่อยจมทุกข์กับความทุกข์ทรมานการเสียใจการโดนเอาเปรียบการที่เขาทำร้ายความรู้สึกเราซ้ำๆซากๆก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะวันนี้คุณอาจจะอยากจะเริ่มต้นใหม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆในชีวิตแล้วเรารู้สึกว่าเราจมปักอยู่กับความรักที่มันไม่ใช่หรือการลังเลตัวเองว่าถ้าเกิดเราไปจากเขาจริงๆเขาจะอยู่ได้ไหมโดยที่เขาไม่มีเราหรือเรารู้สึกว่าถ้าเกิดไปจากเขาจริงๆอ่ะหมอคะหนูมันทรมานเหลือเกินหนูรักเขามากเงี้ยแต่ถึงวันนั้นถึงวินาทีนั้นนะหมอต้องบอกว่าคุณก็ต้องตัดใจหรือเลือกจริงๆนะในคลิปวันนี้มันอาจจะเป็นกำลังใจให้คุณได้ดีหรือคุณเริ่มต้นมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะบางคนบางกรณีอาจจะชักจูงเราไปทำงานที่ใหม่เปลี่ยนแปลงสถานที่การทำงานก็ได้หรือว่าหนีออกจากอดีตที่มันวุ่นวายหรือมันรู้สึกว่ามันจมปักอยู่กับความที่มันไม่จริงไม่ใช่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกวันนี้คุณอาจจะแบบเป็นโรคซึมเศร้าถามหาและมีความรู้สึกกังวลนะคะหรือว่า ไบโพล่าและบางคนบางกรณีแบบเครียดไปซะทุกอย่างทุกเรื่องจนมันไม่ไหวจริงๆต้องใช้ยาพึ่งยาบางคนพึ่งเขาเรียกอะไรอ่ะอ่า พึ่งเขาเรียกอะไรพึ่งสุราทำให้เรารู้สึกว่า ดื่มไปแล้วรู้สึกสบายใจดื่มไปแล้วรู้สึกว่าคลายเครียดเงี้ยสิ่งที่หมอบอกบางทีมันอาจจะเป็นการรักษาที่ผิดหรือไม่ถูกทางเนาะสิ่งที่หมอบอกไม่แนะนำนะคะถ้าคุณจะปลดล็อกตัวเองได้คือคุณต้องกลับมาเข้มแข็งออกกำลังกายดูแลตัวเองแล้วก็ไม่ไม่ดึงเรื่องที่มันทำให้เราเครียดหรือซึมเศร้าอ่ะกลับมาเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะเอาใจเปิดกว้างไปยอมรับสิ่งใหม่ๆที่มันอยู่รอบข้างเราบ้างเราเหนื่อยมาเยอะเราทำเพื่อเขามาเยอะแล้ววันนี้หมอมองว่าคุณต้องดูแลตัวเองและสุขภาพตัวเองสักทีนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะก่อนที่ทุกอย่างมันจะแย่ไปกว่านี้นะคะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่มันเป็นด้านที่ดีแล้วเรารู้สึกว่าเราไปปรับใช้ได้เนาะสิ่งที่หมอบอกแต่หมอไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นคุณหรือเจาะจงว่าอาจจะเกี่ยวกับคุณก็ได้นะคะมันเป็นไพ่โดยรวมเนาะหมอก็อ่านตามหน้าไพ่ที่หมอเปิดนะคะสิ่งที่หมอเห็นวันนี้คุณอยากจะปรับปรุงตัวเองอยากจะมีกำลังใจกับตัวเองใหม่อยากจะมีที่ทำงานใหม่บ้านใหม่อยากจะมีอะไรที่มันปลดภาระหนี้สินได้แล้วแม้กระทั่งคู่ชีวิตคุณก็อยากจะเริ่มต้นใหม่แม้กระทั่งถ้าเกิดบางทีคุณคิดว่าหนูไม่พร้อมที่อยากจะมีใครแล้วอยู่ด้วยตัวเองค่ะอยู่แบบสวยๆหล่อๆที่หมอบอกค่ะ แต่คลายความเครียดความกังวลตรงนี้ลงไปก่อนสิ่งดีๆมันกำลังจะเข้ามาหาเราแต่ขอให้เราหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีไม่ใช่ไปก่อนนะคะสิ่งที่หมอเห็นเนี่ยคนทั้งหกเดือนเนี่ยนะคะสิงหาเนี่ยเหนื่อยมามากทุรนทุรายเขาเรียกอะไรมันกินไม่อิ่มนอนไม่หลับอะค่ะข่มตานอนเนาะแล้วก็คนเดือนมีนาจะรู้สึกเหนื่อยใจในเรื่องของความรู้สึกว่าต้องแบกภาระทุกอย่างรับผิดชอบในหน้าที่การงานไม่พอต้องรับผิดชอบเขาด้วยนะคะแล้วคนที่เกิดในเดือนพฤษภาเนี่ยเหมือนว่าเราพูดไปเขาไม่ฟังอะไรเลยหูทวนลมทุกอย่างค่ะเหมือนว่าต้องมีการตั้งแง่ต้องมีปากมีเสียงทะเลาะกันนะคะส่วนคนที่เกิดในเดือนกรกฎาเนี่ย เดือนกรกฎากับกันยาเนี่ยหมอต้องบอกเลยสองเดือนเนี่ยควบกันนะคะคืออะไรความเงียบใช้อารมณ์สื่อในความเงียบอีกคนนึงไม่สนใจไม่แยแสไม่เอาใจใส่ไม่ดูแลไม่ support เพราะว่าคือไม่เอาอะไรเลยอะค่ะไม่สนใจเลยที่หมอบอกคือใช้ความนิ่งเงียบความเฉยชาความเมินเฉยมันทำให้รู้สึกว่ากัดกินความรู้สึกจนเรารู้สึกไม่ไหวอยากจะออกมาณจุดนั้นนะคะส่วนคนที่เกิดในเดือน มิถุนาค่ะมิถุนากับเมษาเนี่ยคุณมีความกระตือรือร้นอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือบางทีบางครั้งเราบอกเราดุเราว่าเขาเนี่ยเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ้างแต่สุดท้ายเขากลับไปทำอย่างเดิมมันเหมือนซ้ำๆซากๆอยู่แบบเดิมๆที่หมอบอกนะคะมันก็เลยรู้สึกเบื่อหน่ายความชินชาความรู้สึกว่าไม่ไม่ต้องการอะไรแล้วไม่หวังผลประโยชน์จากเขาเราเราให้ด้วยความเต็มใจแล้วเรารู้สึกวันนี้ถ้าเกิดฉันให้ไปแล้วถ้าวันหนึ่งฉันขอคืนมาบ้างเธอก็อย่ามาว่าว่าฉันใจร้ายนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะอ่ะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะหมอเป็นกำลังใจให้กับคนทั้งหกทั้งเจ็ดเดือนนี้เลยนะคะขอให้คุณเจอสิ่งที่มัน ทำให้คุณรู้สึกใจฟูแล้วก็ไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะให้กำลังใจตัวเองรักตัวเองมากๆนะคะคุณเป็นคนเก่งคุณมีคุณไม่หยุดพัฒนาในตัวเองคุณจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาแน่นอนหมอเชื่อว่าคุณทำได้นะคะอันไหนไม่ดีก็ทิ้งมันไปเริ่มต้นใหม่ไม่มีคำว่าสายนะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกคู่เลยที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะขอให้คุณมีกำลังใจในการทำงานความรักที่ดีเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันนะคะแล้วขอให้คุณนะคะพ้นผ่านอุปสรรคในวันนี้ไปได้นะคะหมอเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ